สวัสดีครับเพื่อนๆลุงพานทองใจดี วันนี้นะครับลุงพานทองใจดีพาไปที่ร้านสตาร์บาร์เบอร์นะครับซึ่งอยู่หน้าค่ายศรีพัชรินทร์อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ ลุงพานทองก็เป็นลูกค้านะครับลูกค้าประจำที่ร้านตัดผมที่นี่นะครับก็สังเกตเห็นว่า มีน้องๆซึ่งเป็นช่างตัดผมเนี่ย หลายๆท่านบางครั้งก็เปลี่ยนหน้ากันไปนะครับก็เพิ่งมารู้ว่าที่นี่รับสอนตัดผมสำหรับผู้ที่สนใจที่จะเรียนนะครับที่นี่ก็เปิดการ เรียนการสอนมาเป็นเวลา 5 ปีแล้วครับผม วันนี้ได้มีโอกาสดีนะครับได้พบกับอาจารย์เราก็มา ฟังรายละเอียดการเรียนการสอนว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ
แรก
ตามมาได้เลยครับ
คนที่สนใจอยากเรียนนะครับที่อาจารย์เปิดสอนเนี่ยก็คือว่า หนึ่งนะครับก็คืออยากจะมีอาชีพอีกด้านหนึ่งเนาะบางคนมีงานประจำอยู่
ค่ะ
นะครับบางคนมีงานประจำอยู่หรืออยากจะเปลี่ยนแนวเลยนะครับก็สนใจอยาก ได้อาชีพนะครับติดตัวนะครับค่าเรียนก็10,000 กว่าบาทนะครับ
หมื่นกว่าบาท
ครับหมื่นกลางๆนะครับก็จะมีอุปกรณ์ให้ด้วย
ค่ะแล้วเรียนกี่
พวกปัตเตอร์เลียน
ค่ะ
นะครับกรรไกรชุดอุปกรณ์ที่ต้องใช้นะครับ
อ๋อ
อันนี้ก็คือมอบให้เรียนประมาณ 1-2 เดือน
1 ถึง 2 เดือน
บางคนเร็วหน่อยก็ประมาณ 1 เดือนครับ
ค่ะ
บางคนช้าช้าหน่อยก็ประมาณเนี้ยครับประมาณ 2 เดือน นะครับ
ก็คือเรียนนี้ก็มาตัดผมจริงที่ร้านเลยใช่ไหมคะ
ครับจริงๆแล้วเนี่ยเราจะพาสอนเนี่ยนะก็คือออกพื้นที่ครับ
อ๋อออกพื้นที่ด้วย
ออกพื้นที่ไปตัดอยู่ข้างนอก
ค่ะ
ก็คือว่าสถานที่ที่อาจารย์ไปดีลไว้นะครับ
ค่ะ
ไปหมู่บ้านบ้างนะครับไปสถาน
ค่ะ
ศึกษาของน้องๆนักเรียนมัธยมเนี่ยประสานผอ.ไว้อย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
ก็มันจะมีน้องๆกลุ่มคนที่เขาผมยาวเนาะ
ค่ะ
ทุกวันนี้ตัดผมไม่ได้ตัด ทรงนักเรียนแล้วนะ
อ่า
เป็นตัดทรงดูดีนะครับ
เกาหลีบ้างอะไรบ้างใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ครับก็คือ เป็นทรงที่น้องๆเขาชอบถ้ามัธยมก็เป็น two block
อืมค่ะ
two block วินเทจรองทรงต่ำรองทรงสูงพวกนี้นะครับ
ค่ะ
เป็นทรงแฟชั่นเป็นทรงที่ นิยมทุกวันนี้ณสมัยนี้นะครับ
อ๋อ
ก็จะมีหัวหุ่นมีนายแบบให้น้องๆที่มาเรียนตัดเนี่ย วันหนึ่งก็อยู่ประมาณ3 คน3 คน 4 คนต่อนักเรียนหนึ่งคนนะ
ค่ะ
ต่อช่างที่มาเรียนด้วยหนึ่งคนเนี่ยเขาจะได้ตัดทุกวันทุกวันทุกวันนะครับ
อ๋อ อืมได้ฝึกฝีมือทุกวัน
ใช่ครับฝึกจริงเลย
ค่ะ
ก็คือว่าตอนแรกๆจะไม่ได้มาตัดที่นี่นะ
อ๋อ
คนนักเรียนใหม่เนี่ย
ค่ะ
เพราะว่าอาจารย์เนี่ยที่ในร้านเนาะก็จะเป็นลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการ
ค่ะ อืม
ช่างที่นี่ก็เป็นช่างที่จบงานแล้วนานแล้ว
อืม
นะครับก็คือทำเป็นอาชีพแล้ว
ก็คือเก่งเก่งแล้วค่ะ
<laughs> ใช่ครับ ครับ แต่ว่าอาจารย์ก็จะมีน้องๆมีทีมงานที่พาออกพื้นที่
อ๋อค่ะ
ไปตัดข้างนอกครับแบบนี้
แล้วถ้าเริ่มเรียนนี้เรียนตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะอาจารย์
ถ้าเริ่มเรียนเนี่ยก็เป็นช่วงเช้าเนาะก็ประมาณสายๆประมาณ10 โมง
10 โมง
10 โมงครับ10 โมง 11 โมงเนี่ยแหละนะครับน้องๆที่มาเรียนเขาจะมารวมตัวกันที่นี่
อ่าค่ะ
ก็ขึ้นรถไปด้วยกันก็เสร็จประมาณช่วงบ่ายประมาณบ่ายไม่เกินบ่าย
อ๋อ
4 โมง
อ๋อ
ก็เสร็จละ
ก็เสร็จแล้ว
ก็เก็บข้าวของก็กลับเข้ามา
จะเป็นแบบ
ก็แยกย้ายก็เป็นแบบนี้ทุกวัน
แบบ ทุกวันอืม
ใช่ครับ
จนกว่าจะเก่ง
ใช่ครับ
แล้วทีนี้ถ้าสมมติว่าฝีมือดี
ประมาณ
มาสมัครตัด
ใช่ครับ
อืม
คือตอนนี้นะครับก็จะมีร้านที่เขารับช่างที่เป็น connection ของอาจารย์นะครับ
ค่ะ
ก็คือเขาก็จะมาตอนนี้อาจารย์ก็จะมี connection ร้านต่างๆเนาะที่เขาบอกว่าอาจารย์มีน้องๆที่จบใหม่ไหม
ค่ะ
นะครับ ต้องการช่างเนี้ยอาจารย์ก็จะส่งไปนะครับแต่ละที่แต่ละร้าน
โอ้แสดงว่าเรียน
ไม่ใช่ว่า
ที่นี่ไม่ตกงาน
ไม่ตกงานครับมันมีงานอยู่แล้วแต่ขอให้
อืม มีงานรอ
ตัวนักเรียนช่างเองเนี่ยตั้งใจอาจารย์ก็จะคัดคนไปนะ
ค่ะ ค่ะ
คัดคนไป
อืมอืม
นะครับบางคนขาดตรงไหนเราก็จะเสริมเติม
ค่ะ
นะครับบางคนการพูดการจาบางคนไม่พูดไม่จาเลยนะครับ
เออตัดอย่างเดียว
<laughs> ตัดอย่างเดียวมันก็ต้องเสริมบุคลิกตรงนี้เข้าไปนะครับเสริมแนวทางนะครับ
ค่ะค่ะ อืม
ในเรื่องของการบริการเนาะงานบริการนะครับเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นอย่างนี้
อาจารย์เปิดร้านนี้แล้วก็เปิดสอนมานี่กี่ปีแล้วคะอาจารย์
จริงๆเนี้ยเนี่ยจริงๆแล้วเริ่มสอนเป็นกิจลักษณะนะครับตั้งแต่ปี 61 61 62ตอนนี้ปี65เนาะ5ปีครับ
อ๋อค่ะ 5 ปีแล้วก็คือเปิดสอนด้วยแล้วก็
ครับ ใช่ครับ
จบในการตัดผมด้วย
ใช่ครับ
ค่ะแล้วถ้าเกิดมีท่านผู้ชมชมแล้วสนใจติดต่อได้ยังที่ไหนคะอาจารย์
ก็ติดต่อที่เบอร์อาจารย์ได้นะครับสะดวกดีเบอร์อาจารย์นะครับ 093 589 8855 นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเดี๋ยวจะขึ้นให้
พิกัดร้านอาจารย์ก็อยู่ที่เนี่ยฮะอยู่หน้าค่ายศรีวัชรินทร์เนี่ยฝั่งตรงข้ามนะครับ
ค่ะ
หน้าค่ายศรีวัชรินทร์ขอนแก่น
อืม
นะครับ
หาไม่ยากนะคะ
หาไม่ยากครับติดถนนกสิกรทุ่งสร้างเลยนะครับอันนี้เป็นพื้นที่เขตตำบลศิลานะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตำบลศิลาอำเภอเมืองขอนแก่นนะครับ
ร้านเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะอาจารย์
จริงๆแล้วอาจารย์เปิดบริการลูกค้าที่เข้ามาเนี่ยนะครับก็ตั้งแต่9 โมง2 โมงเช้า
ค่ะ
2 โมงเช้าถึงประมาณทุ่มครึ่งโดยประมาณนะครับไม่เกิน2
ถึงทุ่มครึ่ง
ทุ่ม
ค่ะ
นะครับก็ประมาณนี้เปิดร้านทุกวัน
ค่ะแต่ ลูกค้าประจำเยอะเนาะเพราะว่าต้องมาที่นี่บ่อย
เยอะๆครับลูกค้าประจำร้านเราเนี่ยจะเยอะเพราะว่าเรามีช่างทั้งหมดเนี่ย6
เข้ามาเรื่อยๆหกคน
คน 6 กับอาจารย์นะครับ
ค่ะ
ก็จะมี คนไหนหยุดก็เปลี่ยนกันหยุด
ค่ะ
วันนี้ก็หยุดไป3 คน
อืม
ก็เหลืออยู่ทั้ง4 คนที่ทำงานวันนี้อย่างเงี้ยนะวันนี้หยุดไม่ได้ออกพื้นที่
อ๋อ อ๋อค่ะ
พอดีน้องๆที่มาเรียนเนี่ยเขาขอหยุดวันศุกร์เราก็หยุดเราก็เลยไม่ได้ออกพื้นที่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์ก็จะมีทีมอาจารย์ผู้ช่วย
อืม
อาจารย์คนเดียวไม่ไหว
ไม่ไหวเนาะ
<laughs> นักเรียนเยอะครับ
ค่ะ ตอนนี้ณปัจจุบันนี้นักเรียนที่เรียนอยู่
ก็จะช่วยกัน ที่เรียนที่ยังไม่จบตอนนี้ก็ 8-9 คนนะครับ
8-9 คนใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็รอบหนึ่งก็ประมาณนี้ครับ
ประมาณนี้
นะครับ
อืม
7 8 9 คนอยู่ประมาณนี้นะครับ
แต่ว่าของอาจารย์นี่ก็จะเน้นตัดผมชาย
ตัดผมชายนะครับ
หรือว่าผู้หญิงที่ชอบตัดผมสั้นเนาะ
ใช่ครับตัดผมสั้นใช่ครับผู้หญิงที่ชอบตัดผมสั้นนะทุกวันนี้เยอะนะผู้หญิงชอบตัดผมสั้น
ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่
สะดวกสบายใช่ครับ
มันสะดวกสบาย รวมทั้งสอนพวกทำผมทำสีด้วยไหมคะอาจารย์
ส่วนใหญ่แล้ว แนว barber เนี่ยทำผมเนี่ยก็จะเป็นทำสีก็คือย้อมติดผมขาวธรรมดา
อ๋อ
หรือว่าลงสีแฟชั่นที่ไม่ต้องการฟอกไม่ต้องการอะไรก็ทำไม่ยากครับ
อ๋อค่ะ
นะครับก็จะ
เอ๊ะอันนี้มีในคอร์สสอนไหมคะอาจารย์มีใช่ไหมคะ
มีครับมีครับ บางคนน้องๆบางคนก็ไม่เรียนเอาก็มีก็ไม่เป็นไร
อ๋อ
แต่บางคนอยากเรียนเอาด้วยว่าต้องทำอะไรไงนี่ก็สอนนะครับ
อ๋อ
ไม่ยากครับ
โอ้ค่ะ
ครับไม่ยากนะครับ